สวัสดีครับ AKN Shock Up Lab ครับผม วันนี้เรามาเซ็ตโชคให้พี่นิก ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ ที่แจ้งวัฒนะครับ โอเค เราเตรียมของกันก่อนครับ test ก่อนครับว่ามีปัญหาตรงไหน โอเคครับ เริ่มรื้อได้เลย เริ่มจากโชคหลังก่อนนะครับ จากนั้นเราก็ถอดสปริงโชคหลังออกครับ ทำการเปิดฝาโชคครับ เราก็จะเห็นวาล์วที่อยู่ข้างในนะครับผม เราก็ทำการวางผ้ายางครับ เพื่อเตรียมรองวาล์วครับ ปัดฝุ่นให้สะอาดนะครับผม จากนั้นเราก็ประกอบแบตให้กับเครื่องเจียร์ครับ เพื่อจะเจียเปิดหัววาล์วครับผม ทำการเจียครับ นี่ครับวาล์วทั้งหมดที่มีอยู่ในรถ จากนั้นเราก็มาจัดเรียงวาล์วให้ได้ตามสูตรนะครับ ขี่ดีขึ้น ทำความสะอาดวาล์วทุกชิ้นอย่าให้ฝุ่นตกค้างนะครับ อ่า และถึงวาล์วสุดท้ายเนาะ ใส่น้ำมันโมโตเล็กซ์ครับผม เพื่ออายุที่ยืนยาวกว่าครับ โมโตเล็กซ์เท่านั้น ทำการปั๊มน้ำมันให้ลงไปให้เต็มวาล์วนะครับผม ปั๊มจนกว่ามันจะหนืดเต็มที่นะครับ จากนั้นก็ใส่ถ้วยซีลวาล์วครับ ใส่ตัวรองสปริงครับ ทำการติดสติกเกอร์ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ จากนั้นขั้นตอนสุดท้ายของโชคหลัง ใส่สปริงให้เรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้วก็ประกอบใส่รถได้เลยครับ จากนั้นโชคหน้าครับ ทำการเปิดฝาโชคก่อนนะครับ เปิดเสร็จแล้วเอาปลอกพลาสติกรองสปริงออกก่อนครับ นี่ครับปลอกพลาสติก จากนั้นเทน้ำมันออกระวังสปริงนะครับ ปั๊มน้ำมันออกให้หมดเนาะ อย่าให้ตกค้างด้านในนะครับ จากนั้นใส่ด้วยน้ำมันโมโตเล็กซ์ครับผม ปริมาณก็ตามรถแต่ละรุ่นนะครับ อย่าลืมหลังจากเทใส่แล้วนะครับ เราต้องปั๊มจนกว่าน้ำมันจะลงวาล์วนะครับ สังเกตได้โช้คจะหนืดครับผม ใส่สปริงให้เรียบร้อยครับ ประกอบกลับครับ ใส่ปลอกพลาสติก แล้วก็ปิดฝาให้เรียบร้อยครับ ทำการประกอบเข้าที่ตัวรถครับ ใส่ล้อให้เรียบร้อย แล้วก็ทำการตั้งสปริงครับ ให้ได้ค่าแสกที่ต้องการ เรียบร้อยครับ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ ของพินิกซ์ แจ้งวัฒนะ ลาไปก่อนแค่นี้ครับ AKN Shock Up Lab รับเซ็ตโชคซ่อมโชค Delivery ถึงบ้าน เบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับ